เอาแล้วครับเราก็ออกมาจากจุดที่ไฟแดงติดแล้วนะครับผม ไปเราไปดูกันว่าเป็นยังไงโอ้ย ควันเข้าตาฝุ่นเข้าตาด้วยไม่ใช่ ลืมหยิบชิวออกมาจากเจียโน่นะฮะก็เลยไม่มีชิวใสเปลี่ยนขับตอนคืนเสียงลมจะเข้าเยอะหน่อยต้องขอทานอภัยด้วยนะ แค่จริงแค่น้ำมันกระพริบผมก็น่าจะใจหวั่นๆแล้วแหละ <laughs> เดี๋ยวเราก็ลองดูไปเรื่อยๆอยากรู้เหมือนกันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่ โหข้างหน้าเขาดันนะยอมไม่ได้ไป เห็นแล้วไม่ยอมไม่ได้เห็นแล้วยอมไม่ได้ ดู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  ร้อยแล้วเบา <laughs> นี่รถเดิมก็ไม่เว้นนะเนี่ย <laughs> หยอกหยอก ขำๆนะขำๆลองเล่นๆเฉยๆ พยายามไม่แบบเปิดคันเร่งให้มันสุดอะเพราะว่าน้ำมันจะได้ฉีดไม่ต้องเยอะมาก เพราะจะได้รู้ว่ามันวิ่งงานเท่าไหร่ครับ แต่เส้นนี้มันก็ดีนะเพราะมันเป็นเส้นที่แบบว่า ตรงยาวๆโล่งๆอ่ะคือเราใช้ความเร็วที่ยืนพื้นที่เราคิดว่าเราจะออกทริปได้เลยอ่ะ ผมชอบยืนพื้นที่100นะ แต่ว่ารถอยู่ในช่วงรันอินก็ต้องขึ้นขึ้นลงลงบ้างแหละ แต่จริงๆก็ไม่อยากจะ แรงมากเท่าไหร่เดี๋ยวเครื่องจะรันอินแบบไม่สมบูรณ์นะฮะ อันนี้ปิดชิววิ่งนะเพราะว่า กลัวลมเข้าไม่ใช่หรอก โอ้โห MG นี่เขารีบไปทำอะไรเนี่ย <laughs> ขับอย่างนี้หวัดเสียวอ่ะ เฮ้ยว่ารถเริ่มด้วยนะ เราว่าเราก็ไม่ช้านะเราก็เร็วนะ เนี่ยขึ้น100แล้ว ขออนุญาตแซงก่อนนะครับแย่หรอก โอ้โหผ่านไปแล้วเว้ย เบรกทันไหมน่ะอ๋อทันอยู่เว้ย โอ้ยไฟดูทางเนี่ย มันมืดนะไม่ใช่ <laughs> ชีวิตว่าเราผมมันออกเข้มมากมองอะไรไม่ค่อยเห็น โอ้ โห ง่วง ก็คือนอนดึกนะฮะมัวแต่ดู อะไรอะ Magic and Muscle หรือว่า ที่มาเพลงบิงบังบังบองนะ สนุกนะบอกเลย สั้นแต่ก็สนุกก็บอกเลยถึงมันจะสั้น <laughs> ออกซ้ายเออกลัวไปตัดหน้าเขาข้างหน้าวะซ้ายก็ได้ อ๋อโล่งอยู่ เท่าไหร่ฮะวิ่งมา5 โลแล้วนะจากที่ออกมาเมื่อกี้5 โลแล้วยังไม่กระพริบก็โอเคอยู่ ยังมีกำลังใจที่เราจะลุ้นให้มันไปได้ต่อ แต่ถ้ากระพริบตอนนี้ก็คงแย่ <laughs> อย่าเพิ่งกระพริบนะโลกอย่างน้อยสัก90 โลก็ยังดี190 โลเพราะตอนนี้มัน186แล้ว นี่พี่แกใส่รีเลย์แน่ๆเลย <laughs> กระพริบรัวแป๊บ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 เข้าตา <laughs> มีเซ็ก เขาโหลดเตี้ยเปล่าทำไม ท่านั่งเขาดูเตี้ยๆหรืออ๋อแต่เขานั่งหน้าไปเยอะแล้วมั้ง ส่วนชิวที่ผมใส่นี้จะเป็นชิวแต่งของอาชินะครับผมเป็นตัวต้นแบบ prototype นะครับผมทางอาชิส่งมาให้ทดลองดู ว่าเป็นไงก็เดี๋ยวตัวที่วางขายจริงคิดว่าจะต้องปรับปรุงอะไรฮะมีการปรับปรุงขึ้นนะฮะผม ว่ามีรถมาว่ะไม่ได้ไม่ได้ นี่ก็ไม่ได้นี่ก็รถมา ลงแล้วไปได้ จังหวะเปลี่ยนรถเปลี่ยนเลนอย่างนี้นี่ค่อนข้างที่จะ อันตรายนะเพราะมันจะมีมุมบอดเยอะ ต้องคอยดูดีๆนะถ้าเกิดเราจะมุดอะ อย่างเงี้ยฮะเขาเปิดไฟเลี้ยวขอมาแล้วอยู่ที่เราจะให้บอกแค่นั้นเอง ถ้าเรามากระชั้นชิดอาจจะไม่ยอมให้เพราะว่ามันจะเสียจังหวะในการมุดของเรา อย่างเงี้ยฝืนเข้าก็จะเป็นอย่างเงี้ยเบรกกระทันหัน ควันขโมง เห็น BYD Seal แล้วมันสวยจริงๆอะ รู้สึกอยากได้เลย หันไปเล่นรถยนต์ไฟฟ้าใช่ไหม ส่วนมากเอาไว้แค่วิ่งทริปอย่างเดียวฮะใช้ทั่วไปไม่ได้ โอ้โห เราพูดเลยก็ติดหาวตลอดเลย นี่แหละโคราคอสมีหมาด้วย หมาป่าหมาจิ้งจอก ยังไม่กระพริบนะ เอ้ยถือว่าประหยัดมากเลยนะถังแรกยังไม่หมดเลย ทักไม่ได้ทักเดี๋ยวแม่งกระพริบเลย <laughs> มันจะไม่เหมือนรถที่เป็นเข็มอนาล็อกแบบอนาล็อกแท้เข็มน้ำมันอ่ะ ถ้าเป็นเข็มอนาล็อกแท้คือมันยังดีมันลงแบบตาม weight น้ำมันเลย นะเราดูได้เลยว่าใกล้หมดหรือยังเหลือแต่บางทีก็มีเพี้ยนบ้างแหละแบบเพิ่งจะแตะขีดแดงดับเลยก็มี ซึ่งปกติมันควรจะทะลุขีดแดงไป ไปแล้ว90แล้ว เออ ใกล้ถึงจุดที่เอาไว้ test ความเร็วเอาแล้ว คลิปนี้คงไม่ได้ test คลิปหายทักมาเป็นไงกระพริบเลย กระพริบแล้วที่188 กิโลเริ่มกระพริบนะครับผมเดี๋ยวจะเริ่มจับทริปตั้งแต่ตรงนี้ไป ขออนุญาตยังไม่ reset ดินะเพราะอยากจะรู้ว่า overall นะถังหนึ่งมันวิ่งได้เท่าไหร่นี่คือผมเติม95แบบปริ่มเลยนะ เชื่อว่ายังไง95ก็วิ่งได้ไกลกว่า E10 อยู่แล้ว ฮะเราก็จะลองดูฮะ ขืนใจดู อุ้ย Z800 ว้า นี่ข้างหน้าก็มีลีดนะแต่คิดว่าน่าจะเป็นลีดตัวแรกนะเห็นสีเหมือนสีครีม มากกว่าสีไข่ เอ้ยหรือสีไข่มากกว่าสีครีมวะ สรุปไอ้สีต้มใหม่มันคือสีไข่สีครีมผมยังแยกไม่ออกเลย <laughs> ไอ้คันที่ผมขับอยู่เหมือนจะเป็นสีเนื้อเหมือนตัว gen 2อ่ะแต่ ถ้าเป็นตัว gen แรกมันจะเข้ม น่าจะตัวแรกนะ อันนี้ผมปิดชิวแล้ว นี่ก็ซ้ายขวานี่ก็ตัวแรกเหมือนกันปะ ใช่นะเป็นกุญแจเนี่ย ดูรู้เลยง่ายๆเป็นกุญแจนี่คือรถตัวแรกเจนแรก ขออนุญาตวิ่ง90ไปเรื่อยๆนะ คลิปนี้ไม่ได้ test อะไรให้ดูแบบเรื่องความเร็วนะ เพราะว่าคลิปตอนขามาก็น่าจะรู้ว่า top ได้เท่าไหร่ top มันได้แค่ประมาณ110 114ถ้าเท่ากับเจียโน่อะ อ๋อมันตัดแล้วมันไปต่อไม่ไหว เห็นเขาลากแล้วอยากลากตามแล้วเกิน เราจะไปของเราเรื่อยๆนะฮะอันนี้เราไปที่190โลแล้ว2โลผ่านไปนะ จะวิ่งไปเรื่อยๆเอาจริงลีดมันก็สบายนะเนี่ยถ้าเกิดใครแบบสายเที่ยวอย่างเงี้ย ติดชิวชิวจิ๋วๆอย่างเงี้ยสักอันหนึ่งอ่ะ ถ้าเกิดวันนี้ผมลงคลิปผมคิดว่าชิวเนี้ยน่าจะลงขายเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะ เผื่อใครที่อยากได้เอาไปใส่รถอย่างเงี้ย ถ้าเอาไปติดกับตัวเก่าถามว่าได้ไหมไม่ได้นะครับผมเพราะว่ามันชุดหน้ามันจะไม่เหมือนกันในเขาทำมาแบบว่าหลบวาล์วไอ้เขาเรียกหลบไปตรงคิ้วมันพอดี นะฮะ แต่เนี้ยขี่ดีมากผมรู้สึกว่าลมมันชนอยู่แค่ตรงหน้าอกผมอะเหมือนรถผมใส่ชิวสูงอะแต่ผมไม่ได้ใส่ไม่ได้ชิวไม่สูงชิวก็ติ๋วเดียวเอง ถือว่าโอเคมากเลยนะ เพราะปกติถ้าเกิดเราไม่มีชิวใช่ไหมเนี่ยมันลมจะต้องชนมือผมแล้วเนี่ยเห็นปะอันนี้คือผมยังไม่ชนนะอย่างเงี้ยเนี่ยชนแล้วนะ ก็ไม่ได้เยอะถือว่ายกได้สูงระดับหนึ่งเลยนะขนาดชิวสั้นจิ๋วเดียว อันนี้มันแบบ 3M แปะนะครับผมไม่ได้เป็นแบบ ไม่ได้เป็นแบบเปลี่ยนชิ้นงานหรือว่าเป็นเจาะหรืออะไรนะฮะฉะนั้นรถเราก็ ยังคงสภาพเดิมอยู่ เวลาวันไหนเบื่อจะถอดก็เปลี่ยนก็ทำได้นะครับผม ก็แกะเอาแต่กาวเขาแน่นนะเนี่ย อันนี้เราลองเทสมาแล้ว200 โลแล้ว นิ่งอยู่ไม่มีอาการเลยแต่นี่ไม่ต้องแปลกใจผมติดเองมันเลยเบี้ยวนิดนึง <laughs> สายตาไม่ค่อยดีแล้วติดเดี๋ยวติดจากด้านนี้เข้าไป แบบเรานั่งอยู่ในเรานั่งคล่อมรถแล้วก็ติดเข้าไปจะตรงกว่านะฮะไม่ต้องไปสนใจด้านหน้าด้านหน้าเดี๋ยวมันตรงให้เองถ้าเอาแค่ตรงนี้ตรงก่อน เพราะเราติดด้านหน้าตรงอะตรงนี้เราไม่เห็นนะมันจะเบี้ยวอย่างเงี้ยคราวนี้จะเบี้ยวเห็นเยอะเห็นปะตรงนี้จะกินเข้ามาลึกหน่อยตรงนี้มันจะหักนะฮะ แต่โอเคอะชอบอะเนี่ยขี่ชิวๆอย่างเงี้ยดูดิเนี่ยอย่างที่บอกลมไม่ตีเลยเห็นปะแค่เนี้ยชิวก็ติ๋วเดียวแค่เนี้ยทำหน้าที่ได้ดีมากเลย แจ๋ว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  ก็อย่าลืมนะฮะไปกดถูกใจกดสั่งสินค้าจากร้านอาชีได้นะครับผมล่าสุดข่าวที่ว่า G368 ป่ะใช่ไหม G368 ของคอนซันเตที่ออกมาเนี่ย คันที่คุณเห็นในงานมอเตอร์โชว์ที่แต่งเต็มก็เป็นของอาชินะครับผมอาชิมอเตอร์ไบค์ ที่นี่ก็ทำของแต่งก่อนกาลเวลาจริงสุดยอด งานเขาก็คุณภาพนะคุณภาพดี ก็อย่างที่คุณเห็นในคลิปเจียวโน่ของผมก็ใช้ของเขาโอเคไม่ได้แย่ งานก็คล้ายๆกันนะ แต่ถ้าเกิดเราเทียบแบบพวกเฟียสอะไรเงี้ยไม่น่าไหวเพราะเฟียสเขาถึงขั้นเรียงคาร์บอนให้แบบ ชนกันทุกชิ้นน่ะคือเป็นรอยต่อกันพอดีอ่ะไม่ได้แบบว่า วางมั่ว แต่ถ้าเป็นเกรดทั่วไปเขาจะวางแบบวาง